สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกหก นะคะ วันนี้ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์เรามานำเสนอเครื่องยนต์แล้วก็โครงของยี่ห้อ Golden Bow นะคะ ตัวนี้จะรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะคะ ใช้อะไหล่ตัวเดียวกันกับเจ้าตลาด ตัวนี้กำลังขายดีเลยนะคะ Golden Bow นะคะ ทั้งชุดนะคะ เซตนี้นะคะ ตัวโปรโมชั่นตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เป็นเครื่อง หนึ่งหนึ่งศูนย์ New Part นะคะ ตัวนี้ของ Golden Bow นะคะ แล้วก็โครงนะคะ โครง Golden Bow ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ จี แอล Plus นะคะ ตัวนี้ ราคาถ้าซื้อแยกนะคะ เครื่องอยู่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะคะ โครงอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ประกัน หนึ่ง ปีค่ะ ประกัน หนึ่ง ปีเลยนะคะ Golden Bow ตัวนี้ก็ เตรียมจัดส่งให้ลูกค้านะคะ ขอบคุณลูกค้าออนไลน์นะคะ ที่สั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวจะจัดส่งให้นะคะ สำหรับเครื่อง หนึ่งหนึ่งศูนย์ แล้วก็ โครง Golden Bow รับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม จากบริษัท Golden Bow ค่ะ อันนี้เราก็เติมน้ำมันแล้วก็เติมน้ำมันเกียร์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าสนใจอยากรับนะคะ ราคาย่อมเยานะคะ แบบนี้นะคะของ Golden Bow ก็ติดต่อได้นะคะ มีประกันให้ทุกตัวนะคะ ตัวนี้ก็แกะออกจากกล่องนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็แกะออกจากกล่องก็จะเติมน้ำมันนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันเกียร์ให้นะคะ นี่นะคะ แกะจากกล่องเลย ก็ขอบคุณนะคะที่อุดหนุนค่ะ แล้วก็มีสินค้านะคะของยี่ห้อ Golden Bow จัดจำหน่ายทั้งโครงทั้งเครื่องเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อยากได้เครื่อง ราคาแล้วก็ราคาถูกคุณภาพดีนะคะ ก็ Golden Bow นะคะ ตัวนี้ไว้ใช้ย่ำนานะคะ ถ้าเป็นเครื่อง Golden Bow ก็มีตั้งแต่รุ่น เก้าสิบห้า จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะคะ ส่วนราคาก็ สอบถามมาได้นะคะ ถ้าเป็นตัว หนึ่งหนึ่งศูนย์ New Part ตัวนี้นะคะ โฉมใหม่ล่าสุดตัวนี้ก็ราคาค่าตัวจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะคะ เป็นตัวโปรโมชั่นเลยนะคะ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ลูกค้าออนไลน์สนใจนะคะ สามารถโอนเงินมัดจำนะคะ ที่เหลือก็โอน ตอนสินค้าถึงได้เลยนะคะ เรามีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็น อี ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะคะ ขอบคุณลูกค้าจาก อำเภอเลิงนกทานะคะ ตัวนี้ จัดส่งให้นะคะ ลูกค้าออนไลน์นะคะ นี่ก็โอนมัดจำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะ ขึ้นไปส่งเลยนะคะ อันนี้ขอบคุณมากค่ะ ลูกค้ารับเฉพาะเครื่องนะคะ ถ้าเป็น อี ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะคะ ถ้าเป็น เอฟ ซี ลดไปอีก ห้าร้อย ค่ะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ ตัวนี้นะคะ ขอบคุณที่อุดหนุนค่ะ ก็ร้านเรานะคะขายอุปกรณ์นะคะเดินตามนะคะมือหนึ่งมือสอง แล้วก็อุปกรณ์รถแทรกเตอร์นะคะร้านสมคิดการค้านะคะ มีจัดจำหน่ายนะคะลูกค้าสนใจก็ มาดูที่หน้าร้านได้เลยนะคะ มาดูที่หน้าร้านได้เลย อันนี้ช่างก็จะทำการถอดเครื่องให้ลูกค้านะคะแล้วก็จะเอาตัวใหม่มาโชว์แทนส่วน Golden Bow ก็ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะประกอบแล้วก็เช็คให้นะคะ เช็คให้แน่นๆเลยลูกค้าสนใจนะคะเซตนี้ ห้าหมื่นสี่พัน บาทไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ ถ้าไม่ไกลก็เราก็จัดส่งให้ได้นะคะ ถ้าไกลก็มีค่าจัดส่งเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะขึ้นมานะคะ รับประกันอย่างละหนึ่งปีนะคะเครื่องโครงนะคะ ห้าหมื่นสี่พัน นี่พร้อมใช้เลยถือว่าราคานี้คุ้มมากๆเลยค่ะ เติมน้ำมันเกียร์นะคะ เช็คจุดต่างๆให้ลูกค้าไปพร้อมใช้งานเลย ก็ มาดูเครื่องนะคะปัจจุบันมีรุ่นไหนบ้างก็แล้วก็ผลิตออกมาได้ ประกอบไว้ได้วันละ สองสาม ชุดนะคะตัวนี้ยังอยู่นะคะ ที เอฟ หนึ่งสองศูนย์ ดี ไอ แล้วก็โครงสวยนะคะสีเดิมสิงห์สยามนะคะตัวนี้ใช้งานน้อยนะคะเซตนี้อยู่ สี่หมื่นหกพัน ค่ะ ส่วนเซตนี้นะคะ อาร์ ที หนึ่งร้อยโครงช้างเหล็กหกเพลานะคะ ราคาคุ้มๆเลยค่ะ สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะเป็นโครงเครื่องตัวนี้นะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็น อี ที เก้าห้า โครงลิงลมยังอยู่นะคะ สองหมื่นสี่พัน ค่ะลูกค้า แล้วก็ตัวนี้เป็น เก้าห้า โครงบิ๊กจิ๋วนะคะ สองหมื่นสี่พัน นะคะเซตนี้ซื้อโครงแยกซื้อเครื่องแยก ทักเข้ามาได้นะคะร้านเราก็ ทำขึ้นมาเรื่อยๆค่ะปั้นขึ้นมาเรื่อยๆก็ซื้อ ลูกค้าก็มาซื้อหน้าร้านนะคะมันก็อาจจะแต่มียังพอมีให้เลือกนะคะเข้ามาเลือกได้เลยเราคัดสภาพให้อยู่แล้วนะคะ ส่วน อี ที เก้าห้า นี้ราคาอยู่ที่ หมื่นสี่พัน นะคะ เรื่องคัดสภาพเลยแล้วก็ อี ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะคะ หมื่นห้าพันห้าร้อยเหลือ หมื่นห้าพัน นะคะ ลดไปเลย หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน จำง่ายๆเลยค่ะถ้าเป็น อาร์ ที เก้าสิบ ตัวนี้อยู่ หมื่นแปดพัน ค่ะ ก็วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม หกหก ค่ะ แล้วเราขายหลากหลายอย่างหลากหลายรายการนะคะลูกค้าอยากได้รถแทรกเตอร์เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะคะพวกล้อเหล็กล้อกันจมนะคะอุขุบย่ำนาหรือเป็นเครื่องยนต์ใหม่เครื่องยนต์มือสองนะคะ มีนะคะมือสองคัดสภาพให้ทุกตัว นี่เป็น Golden Bow สตาร์ทฟังเสียง เช็คระบบนะคะ เช็คระบบ ก็เปิดร้านนะคะ เปิดร้านแปดโมงนะคะ ร้านสมคิดการค้า วันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าเมื่อคืนฝนตกนะคะ ฝนตก ก็ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้คลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ ก็สนใจอยากเป็นลูกค้าร้านสมคิดก็โทรมาได้นะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด ร้านสมคิดการค้า จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ